คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ สวัสดีครับซินแสเอ็ก
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
ชื่อเรื่องว่าหญิงร่านไสยศาสตร์ลวง เป็นยังไงครับเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ต้องก่อนจะเล่าก็คือเรื่องนี้ครับมันก็จะอาจจะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดวิชาฮวงจุ้ยอะไรนิดนึงนะครับฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานแล้วกัน
ครับ อือฮึ
นะครับ ครับโอเคขออนุญาตเล่าเลยนะพี่นัท
ได้ครับเชิญครับ
ครับ เรื่องนี้ครับพี่นัทมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณสัก3 ปีกว่า4 ปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยหยิบมาเล่าเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอาตรงๆคือมันไม่ได้เกี่ยวกับผีกระสางอะไรมากครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้คิดว่า ทุกๆครั้งที่มาเล่าเนี่ยจะนำเรื่องนี้มาแบ่งปันนะครับ
อือฮึ
แต่ทีนี้เนี่ย น้องฝนติดต่อมาบอกว่ามีเรื่องอะไรที่แบ่งปันได้ไหมผมก็พยายามคิดอยู่เหมือนกันว่ามันมีเรื่องอะไรที่ผมจะพอมาแบ่งปันได้ จนกระทั่งผมหาไม่ได้เลยจนกระทั่งมันมีเรื่องเนี้ยที่ผมคิดว่าโอเคผมอาจจะมาแบ่งปันแต่ตอนแรกเนื้อเรื่องที่จะมาแบ่งปันเนี่ย เอาตรงคือมันไม่ complete คือมันก็ไม่จบอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่ผมตัดสินใจว่าผมจะมาแบ่งปันเนี่ยผมก็มีการติดต่อไปที่เจ้าของเรื่อง
อืม
แล้วก็มีการพูดคุยกับเขาทำให้ผมเนี่ยรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน 2-3 ปีตรงนี้เลย
ครับ
ครับและที่สำคัญก็คือเรื่องนี้ถ้าใครเป็นอยู่ในเพจผมนะครับก็จะได้ยินผมพูดเรื่องนี้ประจำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนิทกับผมเนี่ยก็จะได้ยินผมพูดเรื่องนี้ประจำเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
โอเคขออนุญาตเล่าเลยนะครับ
ได้ครับเชิญครับ
เรื่องนี้ครับคุณนัทอย่างที่ผมบอกมันย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมถูกติดต่อเข้ามาในเพจก็เช็คเช่นเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแปลก
อืม
นะฮะ บุคคลที่ติดต่อมาหาผมเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ติดต่อบอกว่าโอเค
ครับ
ซินแสอยากจะให้ซินแสไปดู ที่ทำงานให้หน่อยแล้วก็บ้านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมก็มีการสอบถามว่าโอเคผมขออนุญาต ดูภาพหน่อยนะมีภาพมีรูปมีคลิปอะไรไหมครับผมจะได้ขอประเมินแต่ต้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทีเนี้ยจากที่ผมประเมินจากที่ดูในรูปในคลิปเนี่ยก็เอาตรงๆคือก็ เขาก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาในที่นี้คือไม่ใช่ไม่มีปัญหาในเรื่องฮวงจุ้ยแต่ดูจากที่เขาถ่ายมาเนี่ยชีวิตเขาก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
อืม
นะครับทีเนี้ยผมเลยบอกว่าโอเคแล้ว ต้องการให้ผมไปดูยังไงบ้างเขาบอกว่าพอดีว่าเขาทำธุรกิจตรงนี้มาก็ระยะหนึ่งแล้วธุรกิจของเขาณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ทำมาในระยะหนึ่งแล้วแล้วก็บ้านช่องเขาปลูกมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่พบปัญหานะคะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะให้มาปรับเปลี่ยนแก้ไขนิดๆหน่อยๆให้มัน smooth ให้มันอาจจะแบบเฮงมากขึ้นตามที่เขา
อืม
ต้องการนะครับ ผมก็โอเคก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเราไปดูให้นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็พอถึงวันแล้วผมก็เดินทางไปที่บ้านของเขาไปที่ location ตรงนั้นนะครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่า ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับ พูดธุรกิจได้ครับเพราะว่ามันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของรถเป็นธุรกิจ car care ด้วยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่รถด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ก็มีทั้ง car care มีทั้งอะไหล่รถแล้วก็มีออฟฟิศแล้วก็ข้างหลังสุดเนี่ยเป็นบ้านของเขา
ครับ
นะครับทีนี้ผมมีโอกาสได้ไปนะครับก็อย่างแรกเลยก็ตาม step เลยครับลงมาถึงปุ๊บแล้วก็สำรวจตรวจสอบอะไรภายนอกก็จนเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเสร็จผมก็เดินไปข้างในนะครับข้างในออฟฟิศของเขาแล้วก็ไปดูอะไรพวกนี้นะครับ เรามีการแนะนำนะครับว่าจุดนี้ ไม่ดีจุดนี้ดีควรแก้ไขอย่างนี้ควรแก้ไขอย่างนั้นอะไรก็ตามปกตินะครับ
อืม ครับ
ทีเนี้ย บุคคลที่มาฟัง brief ในวันนั้นเนี่ยก็คือคุณผู้หญิงที่โทรมาหาผมเนี่ยแหละนะครับ
อืม
เขาก็มาฟังผม brief นะครับทีเนี้ยในระหว่างที่ผมกำลังตรวจไปที่ห้องทำงานของเขาก็
ครับ
เหลือบไปเห็นข้างในนะครับข้างในก็จะเห็นคล้ายๆเหมือนผู้ชายคนหนึ่งนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานขอโทษทีเก้าอี้ทำงานนะครับ
ครับ
อารมณ์เหมือนเก้าอี้คล้ายๆเหมือนเก้าอี้แบบอะไรนะเหมือนเขา stream เกมอะประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืมๆๆ
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้สนใจเราอะนะครับแต่ผมก็เหมือนกับมองหน้ากันยิ้มๆกันเฉยๆแล้วผมก็ทำหน้าที่ของเขาต่อ
ครับ
เสร็จปุ๊บพอเราหลังจากนั้นผมก็เดินออกมาคุยกันข้างนอกกับคุณผู้หญิงท่านนี้นะครับ ผมก็บอกว่าโอเคในวันนี้มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจุดเสียจุดดีอะไรพวกนี้มันก็มีไม่เยอะก็คือว่าการแก้ไขเนี่ยก็เป็นไปตามที่พูดนะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากแต่ทีนี้ ก่อนผมกลับ คุณผู้หญิงท่านนี้นะครับเขาก็ถามผมว่าซินแส
อืม
พอดีว่าคนเมื่อกี้ที่ซินแสเห็นนะคะอันนั้นสามี
ครับ
ผมบอกอ๋อครับผมใช่ครับ พอดีว่าเขาเนี่ยมีความต้องการอย่างหนึ่งคือเขาต้องการที่จะตั้งน้ำพุ ตั้งน้ำพุ ซินแสพอจะบอกระบุตำแหน่งที่น้ำพุไปตั้งแล้วเกิดความเป็นมงคลหน่อยได้ไหม
อืม
ผมบอกว่าอ๋อได้คือจะตั้งน้ำพุใช่ไหมแต่ผมก็บอกเขาว่า มันไม่จำเป็นต้องตั้งนะ ไม่จำเป็นเลยนะครับตอนนี้ของคุณโอเคหมดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งน้ำพุด้วยแต่ถ้าเกิดคุณจะตั้ง
ครับ
ผมจะดูจุดตำแหน่งวางให้ว่าตรงไหนเหมาะสม ทีเนี้ยผมก็ดูตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วผมก็ mark ให้เขาว่าตรงจุดนี้นะคือจุดที่วางแล้วเหมาะสมส่วนบางจุดที่มันไม่ควรจะวางผมก็บอกเขาว่าจุดนี้ไม่ควรวางนะเดี๋ยวมันจะเสียหายเรื่องนี้จุดนี้ไม่ควรวางนะเดี๋ยวจะเสียหายเรื่องนี้ก็แจ้งเขาไปนะครับ
อืม
ทางคุณผู้หญิงเองเขาก็บอกผมว่าอ๋อโอเคเขารับทราบเดี๋ยวเขาจะไปบอกสามีเขานะฮะหลังจากนั้นเราก็หายกลับไปก็คือผมก็กลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งนะครับจนมีอยู่วันหนึ่งคุณผู้หญิงท่านเนี้ยเขาโทรมาหาผมโทรกลับมาหาผมเนี่ยเขาก็ถามว่าซินแสขอโทษนะคะไม่ทราบว่าตำแหน่งที่ซินแสจะให้วางน้ำพุเนี่ย
ครับ อ้อ
ไอ้ตำแหน่งตรงนั้นน่ะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะขอทวนอีกรอบหนึ่งผมก็บอกเขาไปเนื่องจากผมมีแปลนบ้านของเขาใช่ไหมครับผมก็บอกว่าไอ้จุดเนี้ย
ครับ
แหละคือสิ่งจุดที่คุณวางได้ความห่างเท่านี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณวางได้แต่ไอ้จุดตรงเนี้ยหลีกเลี่ยงจุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้วางไม่ได้เขาบอกอ๋อโอเคแล้วไม่ทราบว่าไอ้จุดตรงเนี้ย ถ้าไปวางผิดแล้วมันจะค่อนข้างเสียหายเรื่องอะไรผมบอกว่าอ๋อมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็ว่ากันไปตาม step มันนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็วางสายแล้วก็หายไปก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือไม่ได้มีการอัปเดตอะไรกันอีกเลยนะครับนานมากนานมากผ่านไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักปีกว่า
อะฮะ ครับ ครับ
สักปีกว่าเสร็จ มันมีอยู่เช้าวันหนึ่งครับคุณนัท
อืม
มันมีการติดต่อมาจาก ผู้ลูกศิษย์ทางบ้านเหมือนกันนะครับติดต่อมาบอกว่าให้ผมไปดูฮวงจุ้ยณสถานที่หนึ่งหน่อย
ครับ
นะครับผมก็โอเคทำการจัดตารางเช็ควันแล้วก็เดินทางไปนะครับพอดีว่าวันนั้นตอนเช้าเนี่ยเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยผมนอนดึกมากเลยแล้วก็แทบจะไม่ค่อยได้พักทำให้ผมทั้งเหนื่อยทั้งง่วงทั้งเพลียด้วยเหมือนกันแต่ก็เนื่องจากงานเช้าก็ต้องรีบออกใช่ไหมครับทีเนี้ยในระหว่างที่กำลังขับรถเพื่อจะไปสถานที่ที่มีการ
อ้อ ครับ
ติดต่อให้ไปดูฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
เนื่องจากเราก็อย่างที่บอกคุณนัทมันร่างกายมันไม่ค่อยไหวอ่ะมันก็อยากจะกินอะไรก่อนแต่แถวนั้นน่ะคือมันไม่มีอะไรให้ซื้อกินเลยอ่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยสักพักนึงมันรถนะครับก็ขับรถมาเสร็จปุ๊บ เราผ่านวัดวัดหนึ่ง เราผ่านวัดวัดหนึ่งเป็นหน้าวัดนะครับแล้วหน้าวัดตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะมีพวกอะไรนะน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกพวก
อืมๆๆ
ไก่ทอดใช่ไหมฮะแล้วพวกแบบลูกชิ้นอะไรขายอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คือผมเองก็มองซ้ายมองขวาปุ๊บท่าทางจะต้องฝากท้องที่นี่แล้วแหละเพราะว่าตรงเนี้ยไม่มีอะไรกินผมก็เลยบอกว่าโอเคบอกจอดหน่อยบอกคนขับรถจอดแล้วก็เดี๋ยวผมลงไปซื้อของนะครับ
อ้อ
ทีนี้พอผมลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มองดูผมจะกินอะไรดีพอดีว่าเห็นร้านลูกชิ้นอยู่ร้านหนึ่งผมก็โอเคอ่ะร้านเนี้ยก็ลูกชิ้นละกันเดี๋ยวจะซัดสักประมาณ100น่าจะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดินไปเสร็จปุ๊บก็บอกพ่อค้าเนี่ยเดี๋ยวสั่งลูกชิ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็ยืนรอเขาปิ้งลูกชิ้นอยู่นะครับทีเนี้ยในระหว่างที่ผมยืนรออยู่คุณนัทสายตาผมมันก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังอะไรไปเรื่อยนะครับ
อืม
จนกระทั่งผมมองไปที่พ่อค้าที่เขาขายของ นะครับพอดีพ่อค้าท่านเนี้ยเขาตอนที่เขาขายของเนี่ย เขาใส่คล้ายๆเหมือนหมวกที่แบบเป็นหมวกกลมๆอะครับเวลาแม่ค้าเขาใส่กันประมาณอย่างนั้นนะครับ
อา อาๆ
ผมก็มองเสร็จปุ๊บด้วยความที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจำคนได้แบบ ชัดๆอะคือเป็นคนที่แบบจำคนง่ายคือเจอหน้ากันครั้งเดียวผมก็จะจำได้แหละ
ครับ
ผมมองไปไอ้ตรงหมวกเขาเนี่ยแล้วผมพยายามลอดพยายามก้มหน้าแล้วลอดมองเข้าไปเสร็จปุ๊บ ผมเลยบอกว่าเฮ้ยผมก็พูดขึ้นมาคำนี้
อา
พอผมพูดคำนี้ผมว่าใช่ไหม แล้วเขาก็เหมือนหันมาหาผมแล้วเขาก็ถอดหมวกออกมา เขาคือคนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศผู้ชายคนนั้น
ครับ เออ
ใช่ ผมก็ถาม เอ้ยเกิดอะไรขึ้น พอผมถามคำนี้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ร้องไห้โฮเลยคุณนัท
ครับ ทำไมอะ
เขาวิ่งมากอดผมว่าเขาบอกว่าธุรกิจของเขาทุกอย่างเขาหมดตัวล้มละลายไม่เหลืออะไรเลย
เออ ครับ
เขาเป็นคนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่รถนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ car care เกี่ยวกับเรื่องของเขาทำธุรกิจส่วนตัวของเขาหลายอย่างมาก
อืม ครับ
ก็คือเอาง่ายคืออย่างที่บอกเขามีเงินทุนหมุนในธุรกิจเขาเยอะแต่ทีเนี้ยณวันที่เรามาเห็นเนี่ยเขามาขายของแบบนี้แล้วอ่ะ
ครับ อุ๊ย
เขาก็บอกว่าเขาหมดตัวหมดแล้วเขาไม่เหลืออะไรเลยอาจารย์ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้อ
ผมบอกว่าเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บผมงงมากเลยเดี๋ยวนั่งคุยก่อนนั่งคุยกันก่อน ก็เลยนั่งคุยกันก็บอกว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงทำอะไรมาทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาบอกว่าผมโดนโกงครับผมโดนเพื่อนผมโกง
อืม
ผมโดน ลูกค้าผมแบบเหมือนบิดแล้วก็เหมือนคนยืมเงินผมแล้วไม่ค่อยคืนจนกระทั่งมีปัญหาเสร็จไปมาเสร็จผมโดนเรื่องกฎหมายโดนอะไรด้วยครับอะไรเงี้ยก็เขาเล่าผมฟังนะครับ
ครับ
ผมก็โอเคนั่งฟังกับเขาอยู่ประมาณหนึ่งประมาณ10นาที15นาทีนะครับจนกระทั่งสุดท้ายผมก็มีความเห็นใจเขาก็เลยบอกว่าโอเควันนั้นผมจำได้เลยว่าผมช่วยเขาไป 20,000 บาท
อืม
ผมช่วยเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือผมจำภาพเขาที่เขาอยู่ตรงนั้นได้อะ
ครับ
แล้วคือเขาไม่เหมือนเดิมเลยแต่คือหน้าเขาเหมือนเดิมนะครับแต่เขาไม่เหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม อืม
ผมพูดเลยว่าผม ใช้คำว่าผมเห็นใจมากๆเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ตอนที่เล่าอยู่เนี่ยยังนึกถึงภาพวันนั้นแล้วแบบก็ยังมีความสะเทือนใจนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมสะเทือนใจเพราะอะไร ทีนี้ผมก็ช่วยเหลือเขาไปแล้วก็กลับไปผมบอกว่าโอเค คุณมีเพจผมใช่ไหมอันนี้เบอร์ผมนะอันนี้เพจผมนะคุณสามารถติดตามติดต่อมาที่เพจนี้หรือว่าติดตามเพจได้นะแล้วก็มีอะไรถ้าเกิดอะไรยังไงเดี๋ยวคุยกันได้ถ้าเกิดผมไม่ว่างตอบกลับก็อาจจะเป็นแอดมินเขาพูดนะผมจะวางเรื่องเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็โอเคก็ได้ contact ผมไปได้เบอร์ผมไปเสร็จ ผมก็กลับ หลังจากนั้นผมก็กลับมานะครับก็ใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ค่อยได้คุยกับเขาเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของงานและชีวิตด้วยเลยเหมือนกันแต่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในเพจผมอยู่ตลอดนะกดไลค์กดแชร์บ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ
อืม
ทีเนี้ย แล้วเรื่องเนี้ยมันก็ถูกผมนำเอามาพูดเป็นกรณีศึกษาให้กับ บุคคลใน Facebook ของผมก็ดีหรือว่าเวลาผมออกไปทริปไหนทัวร์ไหนหรือไปสัมมนาไหนก็ดีผมจะพูดเรื่องนี้ตรงที่ว่า บางครั้งการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่บางทีมันมีจุดบอดบางอย่างในการที่ฮวงจุ้ยมันเสียบางทีมันทำให้เราเกิดปัญหาได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่จุดพีคจุดพีคมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อวานที่ฝนนะเขาคุยกับผมเรื่องว่ามีเรื่องอันนี้ไหมมีเรื่องอะไรที่ต้องมาแบ่งปันไหมผมไม่มีเรื่องแล้วผมมาเหลือแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวทีเนี้ยเนื่องจากผมอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรต่อจากเรื่องตรงนั้นไหมหรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอนะตอนนั้นมันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเพิ่มไหมผมก็เลยโทรไปถามเขาตอนแรกทักไปในเพจก่อนแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวโทรไปถามอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ผมก็มีโอกาสคุยกับเขาประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็ถามเขาว่า โอเคหลังจากที่คุณมีปัญหาคุณประสบพบเจอปัญหาไอ้ตรงนี้แล้วเนี่ย คุณ ดีเทลตอนที่คุณมีปัญหาตรงนั้นมันเป็นอะไรบ้างมันมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นบ้างไหม
อืม
เขาก็บอกว่าไอ้แปลกเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะอาจารย์แต่มันมีอยู่เรื่องนึงที่มันแปลกตรงที่ว่า ผมอ่ะอยากตั้งวางน้ำพุมากๆเลย
อา
ทีเนี้ยผมก็เลยมองว่าผมอยากวางน้ำพุผมก็เลยสั่งน้ำพุมาสั่งช่างเขาทำน้ำพุทำคล้ายๆเป็นบ่อน้ำพุส่วนตัวของเขาเนี่ยครับ
ครับ
มาตั้งทีเนี้ย เขาก็ไปตั้งในจุดตรงนั้นเขาบอกว่าพอเขาตั้งเสร็จหลังจากนั้นประมาณสัก3 เดือนเกือบ4 เดือนนี่แหละมันเริ่มมีปัญหาแหละเริ่มมีปัญหาอย่างเช่น
อืม
ทำธุรกิจไม่ค่อยดีบ้างแต่โดนโกงบ้างเพื่อนยืมเงินบ้างโดนลูกน้องหักหลังแทงหลังอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับครับ
มีลูกน้องโกงเงินบริษัทบ้างอะไรประมาณนี้บอกว่าอ๋อ ใช่เหรอเพราะว่าไอ้จุดที่ผมบอกเนี่ยผมบอกให้วางในจุดดีนะ
อา
ถ้า คุณวางในจุดตรงนั้นมันจะไม่มีปัญหานะมันมีปัญหานี้ได้ด้วยเหรอ เขาบอกผมเสียงแข็งกันว่าจริงอาจารย์มันมีปัญหาจริงๆครับ ผมบอกว่าอ่ะโอเคขอโทษนะคุณยังพอจำภาพสถานที่ของคุณได้ไหมเขาบอกเขาจำได้แม่นผมบอกอ่ะผมก็พอจำได้เหมือนกันนะ อ่ะไอ้จุดที่คุณวางมันคือวางตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ใช่ไหมเขาบอกเฮ้อไม่ใช่เขาไปวางอีกจุดหนึ่ง
อืม
เขาไปวางในจุดที่ผมไม่ให้วาง
ครับ
ผมบอกอ้าวแล้วไอ้การวางตรงนี้ผมได้รายงานภรรยาคุณไปแล้วตอนที่เขาโทรมาถามผมอ่ะ ฉะนั้นคือมันไม่มีทางเลยที่คุณจะวางผิดนะเขาบอกอาจารย์ ภรรยาผมอ่ะบอกให้ผมวางจุดที่อาจารย์ห้าม
อ้าว อ้อ
วางให้บอกให้ผมวางจุดในจุดที่อาจารย์ห้ามแต่ไอ้จุดที่อาจารย์ให้วางเนี่ยเขาไม่ได้ให้ผมวาง
ครับ
ผมบอกเอ้าแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้น พอทีเนี้ยสักพักหนึ่งคุณนัทมันเหมือน dead air มันเหมือนเงียบไป เขาก็บอกว่าไม่น่าล่ะ มิน่าล่ะ กะแล้วเขาพูดคำนี้ผมว่าบอกที่เกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าหลังจากเขาวางน้ำพุอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย การเงินเขาเริ่มไม่ดี
อืม
เริ่มโดนโกงเริ่มมีปัญหาลูกน้องเขาเริ่มเหมือนแทงข้างหลังเขาก็คือว่าเหมือนขโมยเงินหรือว่าอะไรสักอย่างนึงนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยแล้วไอ้สาเหตุที่เขาหมดตัวเนี่ย จากส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากภรรยาเขาเหมือนกัน
อืม
นะครับอันนี้ไม่ขอลงดีเทลนะฮะเพียงแต่ว่าหลังจากที่เขา เลิกรากับภรรยาเขาไปแล้วเนี่ยเขามาทราบภายหลังว่าภรรยาของเขาไปคบหาดูใจกับเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งที่เคยทำธุรกิจร่วมกับเขามาก่อน
อ้อ
แล้วเพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยพอดีว่ามันอยู่ทริปหนึ่งที่เขากับภรรยาเนี่ยไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็เพื่อนคนนี้ไปด้วยเหมือนกัน
ครับ อ้อ
แล้วเขา3 คน 4 คนที่ไปตรงทริปนั้นก็มีคุยเรื่องธุรกิจอะไรกันประมาณอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นกลับมาเสร็จภรรยาเขาก็เลยบอกว่า พี่เราดูฮวงจุ้ยดีไหมให้ซินแสมาปรับฮวงจุ้ยร้านบริษัทดีไหมจะได้เจริญก้าวหน้าอะไรมากขึ้น
อ้อ
ไอ้ผมเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้หรอกอาจารย์แต่ผมก็เขาอยากทำผมก็ให้ทำแต่อาจารย์มาวันนั้นอาจารย์เห็นแต่ผมไม่ได้มาสนใจอาจารย์เลยผมบอกใช่ใช่เขาบอกโอ้ผมมาเข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ความหมายคือเอางี้คุณนัท
อืม
ภรรยาเขากับสามีใหม่ปัจจุบันเขาเนี่ยน่าจะพยายามใช้ไอ้ตรงนี้เข้ามาเพื่อ ทำให้ธุรกิจของเขามีปัญหาและทำให้เขาต้องเสียหายเพราะว่าอะไรหลังจากนั้นธุรกิจของเขาเนี่ยบางอย่างบางส่วนเนี่ย คนในของเขาลาออกไปทำงานกับบริษัทอื่นกับบริษัทของสามีใหม่ของภรรยาเก่าคนน่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งเขาไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยแหละครับทีเนี้ยพอผมฟังนี้เสร็จปุ๊บผมพูดตรงเลยว่าในฐานะของคนที่เคยให้คำปรึกษาไปอ่ะ
โอ้ ครับ
ผมก็ยังผมโทษตัวเองอยู่เหมือนกันว่าผมไม่น่าพูด ไม่น่าจะบอกแค่จุดดีแต่ไม่น่าไปบอกจุดเสียเขาแต่เราบอกจุดเสียเขาเพื่อให้เขาไม่ไปวางไงคุณนัท
อืมให้เขาแก้
แต่ ใช่แต่กลายเป็นว่าเขาเอาตรงนี้ของเราอะไปทำอย่างนั้นซะ
อืม
ใช่อันนี้แหละครับอันนี้คือเรื่องทั้งหมดของวันนี้มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวนะครับแต่เนี่ยแต่เรื่องของผมมันก็อย่างนี้แล้วคุณนัทประมาณนี้นะ
ครับ เดี๋ยวนะถ้าเป็นแบบตามที่ซินแสเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเอาเป็นไปได้ไหมฮะอันนี้มานั่งวิเคราะห์กันนะฮะก็คือภรรยาของคุณพี่คนนี้ที่หมดตัวเนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยไปแอบคบกับเพื่อนสนิทของแฟนเขาแล้วก็วางแผนทั้งหมดแน่นอนแหละฮะว่าถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องของการตามหลักฮวงจุ้ยเนาะนะ
ครับ
ซินแสบอกให้ตั้งอีกที่หนึ่งที่ดีแต่เขากลับไปตั้งที่ที่ไม่ดีหวังเพื่อที่จะให้สามีของเขาเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวหรือว่าล้มละลายเพื่อตัวเขาเองตัวผู้หญิงเองเนี่ยจะไปคบกับเพื่อนเขาคนที่มีอีกหนึ่งธุรกิจอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ ใช่อย่างนั้นครับเพราะว่าเขาบอกว่าลูกน้องที่ทำงานกับเขาเนี่ยตอนที่ออกไปเขาก็ได้ข่าวว่าไปทำงานกับภรรยาเก่าเขาเหมือนกันโดย้ที่แล้วก็
โอ้โห โอ
เขาบอกว่าเงินบางส่วนที่มันเป็นอันนี้ดีเทลลึกๆของเขานะเขาบอกว่า
อืม
มีเหมือนกับการติดต่อซื้อขายอะไรบางอย่างหลังๆรู้แล้วว่ามาจากคนคนนี้อะไรประมาณนี้ใช่
ครับ อ๋อแล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์วิธีแก้เขาจะต้องยังไงล่ะครับ
คือต้องบอกก่อนครับถ้าวิธีแก้ถ้าพูดอย่างนี้ฮะถ้าวิธีแก้ถ้าเราตั้งผิดไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งในการตั้งหรือว่าเราจะไม่ตั้งได้แต่ในกรณีอย่างนี้ครับที่เขาเจอเนี่ยคือเขาตั้งจนมันเจ๊งไปหมดแล้วคือเขาตัวเองมันยากที่จะกลับมานะครับเพราะว่าธุรกิจหายชีวิตครอบครัวหายอะไรแบบนี้แต่ต้องบอกก่อนครับว่าในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยการตั้งน้ำพุน้ำตกน้ำล้นบ่ออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นเพราะว่าเห็นอะไรไหมครับพลังงานของน้ำมันจะกระตุ้นมันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นการกระเพื่อมของน้ำเนี่ยในทางฮวงจุ้ยมันคือการกระตุ้นแล้วการกระตุ้นในทางฮวงจุ้ยมันจำเป็นจะต้องไปกระตุ้นในจุดตำแหน่งที่เป็นมงคลเท่านั้นไอ้จุดตำแหน่งที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยมันห้ามไปกระตุ้น
อืม อืม
ฉะนั้นคือถ้าเกิดคุณไปวางผิดตำแหน่งถ้าเกิดว่าคุณไปกระตุ้นพลังงานเสียถ้าเกิดคุณวางถูกตำแหน่งคือไปกระตุ้นพลังงานดี
ครับ อืม
ฉะนั้นคือน้ำพุเนี่ยเวลาวางอย่างเช่นเราเห็นพวกห้างร้านบริษัทต่างๆเขาวางเนี่ยพวกนี้เขาวัดองศากันเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
นะครับเขาไม่ได้วางโดยที่แบบว่าอยากวางก็วางอะไรแบบนี้ฉะนั้น
อ๋อเดี๋ยวนะ นั่นแสดงว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะกลับมาทำอะไรได้แล้วถูกไหมครับ
ครับ ถ้าในตัวดวงของเขาณตอนนี้นะครับคือเขาตกชงของเขาด้วยเหมือนกันชงก็บอกก่อนในตามศาสตร์วิชาเวลาชงอะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันมีการชงปีใช่ไหม
อืม อื ม ครับ
อย่างเช่นปีนี้ชงแสดงว่าหมดปีนี้ไปฉันก็ไม่ชงอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จริงๆคนเรามันมีการทั้งการชงวันเดือนปีเวลา
อืมอืม
ถ้าในศาสตร์วิชาฉะนั้นคือของเขาเนี่ยในช่วงของอายุของเขา3 ปี 5 ปีตรงนี้มันคือมรสุมชีวิตที่เขาเจอ
อืม
แต่ทีเนี้ยถามว่าถ้าเกิดเขาจะต้องการให้มันกลับฟื้นคืนสภาพเดิมหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้คืนสภาพเดิมแต่ดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของในการปรับปรุงของตัวเขาเองเหมือนกันอีกส่วนหนึ่งใช่ประมาณนี้ครับ
ครับ อ้าวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับแต่ถ้าฟังจากที่
ประมาณนี้ครับ
เรื่องราวของซินแสเอ็กซ์เล่าให้ฟังเนี่ยเออเอาจริงนะคนน่ากลัวกว่าผีอีกนะอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าโอ้โหจิตใจคนเนาะนะฮะทำได้แบบกับคนที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ชีวิตเขาพังอ่ะแต่ตัวเองกลับไป
ใช่ ใช่
กับอีกคนนึงแล้วก็เอาลูกน้องไปด้วยมันน่าเจ็บใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับและอย่างหนึ่งคือ
อืม
สุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้มีเขาความชั่วร้ายอะไรเลยครับ
ครับ
วันนั้นเขาก็เป็นคนที่แบบว่าต้อนรับคือโอเคทุกอย่างนะครับแต่คราวเนี้ย
อ๋อ
คุณยังบอกคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆคำนี้
นั่นน่ะสิ เอออ้าวขอบคุณมากนะครับซินแสสำหรับวันนี้
ยินดีครับคุณนัทยินดีเลยครับ
นะครับถ้าใครอยากจะตามติดตามซินแสนี่ มีบ้านฟ้าไหมฮะ
ครับบ้านฟ้าก็สามารถเข้าได้เข้าไปได้ที่ซินแสเอ็กฮวงจุ้ยประยุกต์168นะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นบ้านแดงก็เหมือนกันบ้านแดงก็ชื่อเดียวกันเลยครับแล้วก็ถ้าเป็นในตตก็ชื่อเดียวกันเลยครับ
ครับ อ๋อ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับซินแสแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
ยินดีครับผมพอดีว่าเร็วๆนี้จะขึ้นกรุงเทพก็จะไปแวะไปหาคุณนัทนะครับ
มาเลยยินดีที่สุดเลย
ครับผมคิดถึงครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ